สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งนะครับมื้อนี้ก็สิพามาชมควายงามคือเก่าล่ะพี่น้องครับนี่เป็นควายแม่ลูกเด้อพี่น้อง เคยมาถ่ายแล้วสองปีที่แล้วบ่ครับ คลิปนี้ก็เราอยากเปิดอยู่ล่ะแต่ว่าสิเป็นเกินๆในชมเดี๋ยวค่อยติดต่อกันเอาเองนะครับหลังไม่ค่อยว่ากัน แต่ว่าตาเราหูบ่ดีเด้ครับ ปีนี้สิหน้าเราเป็นมวยแทนมาสัมภาษณ์เอาเนาะหน้าเนาะ <laughs> เอาก่อนอื่นกันนี่ครับรู้จักกับหน้าเราอีกก่อนหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่หน้ามวยแทนซื้อหยังครับนี่
ชื่อสกลครับผม
ของของตาแล้วเจ้าของควายซื้อใด
พ่อตาเทวี
ตาเทวีเนาะ
แม่นครับ
<laughs> เราบอกกันบ่รู้เรื่องเนาะเจ้าเป็นมวยแทนเนาะ
เว้าหูเราบ่ค่อยดี
ค่อยได้เป็นประวัติเนาะนะป้าพาเพิ่นไปชมด้วยนี่
แม่น
เป็นควายลูกหนึ่งเนาะแม่แม่กับลูกสาวนี่ครับนี่
แม่นครับ ลูก
โอ้ งามแท้วะมันซื้ออย่างก็น่าตัวนี้
แม่เพิ่นชื่อก้าวหน้า
ของก้าวหน้า
แม่นครับ
โอ้ขวบยาวลูกมาห่าวก็ดอกกระเดียลูกนี่แม่ ก้าวหน้านี่เพิ่นอายุหลายปานใดนั่น
เพิ่นอายุประมาณสามปีครับ
สามปีของก็ได้ลูกตัวแรกของห่าวนี่เนาะ อ๋อน้องก้าวหน้าผมมาทายตอนเป็นสาวแม่ มันมาห่าวก็ดอกเห็นเป็นใดอะ โอ้ลูกลูกสาวเพิ่นนี่พ่อใดหน้านี่
ลูกสาวเพิ่นลูกเจ้าสัน
ลูกเจ้าสั้นได้จากเมื่อจากเดือนแล้ว
ได้อยู่แปดเดือนแล้ว
แปดเดือน มันคือพออยู่ซื่อๆในเหยียบเสียกมันไม่ได้เลยหน้ามันปาดอ้วนทุนรุนเลยพี่น้อง นี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นสูงหลายปานใดก็ครับ
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าเพิ่นเล่าทั้งใดก็ครับแม่เพิ่น
เพิ่นแม่เพิ่นเป็นเราลูกเจ้าแบง
เฮ้ย
ครับ
ลูกเจ้าแบงเนาะ
แม่
ลูกเจ้าแบงเกิด
สายซูโม่
อืม แม่เพิ่นก็ห่วงลูกเพิ่นเด้พี่น้องพุ่นน่ะปาดโถเอาเยอะแลนน้ำกันอีกซะเด้อเนี่ย เอ้ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งเอิกหมักพร้าวดู ได้ลูกสาวตัวแรกเนี่ยพี่น้องมุมทางนี้มืดหน้าทางนี้มืด โอ้ยอีหลายมันสิเลียนหาหยังก็รอดเห็นว่าพุ่นน่ะ โอ้เศร้าแล้ววันนี้เป็นล้มแท้ละ
แม่เพิ่นก็ท้องเรียบร้อยแล้ว
โอ้ผสมไว้อีกแล้ว
แม่นท้องห้าเดือนท้องเพชรสยาม
เพชรสยามห้าเดือนแล้ว
แม่น ห้าเดือนแล้วครับ
โอ้เบิ่งเอกลักษณ์เพิ่นดูพี่น้องพุ่นน่ะ ว่าเศร้าแล้วสมน้ำหน้าบ่มึงมักเรียนไร เดี๋ยว โอ้อ้วนแท้เลยพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งตันจูรูเลยพี่น้อง เบิ่งแม่เพิ่นดูครับอัตลักษณ์มาเต็มเลยเล็บงามงาม ได้ข่าวว่าเราเคยประกวดพุ่นนี้เนี่ยนะแม่นบ่ตอนเป็นสาวนี่
แม่นครับ ได้เอาไป
อืม
ประกวด เรียบร้อย
เพิ่น เพิ่นติดรางวัลมาบ่น่านี่
ก็ได้ไปชมเชยนำเพิ่นอยู่ดอก
โอ้ได้ชมเชยอยู่
ครับ
เบิ่งนี่เบิ่งคักๆดูพี่น้อง ควายห่วงลูก มันก็เลยงอกหน้างอกหลังอยู่จากหน่อยโอ้ยเราเลี้ยงดีแท้ว่าโน่นน่ะผมเนาะ
แม่นครับสมบูรณ์กินหัวหาน
กินหัวอาหารพร้อม
แม่นครับ
ปาโถขนาดเลี้ยงแบบบ้านๆได้กินหัวอาหารพุ่นเลย
กินหัวหานคือเก่าครับ
มันค่อยมีระดับเนาะแม่นบ่ พุ่นน่ะเบิ่งลูกก็บ่อยู่ซื่อๆ <laughs> เออว่ามึนก็ดอแต่คือตัวนี้แหมโอ้ แต่ว่าได้ข่าวว่าเราอยากเปิดอยู่ได้เนี่ยแม่นบ่น่ะ
แม่นครับ
แต่ว่าผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันหาจังใดพี่น้องค่อยโทรติดต่อหลังไมค์เราเด้อครับผมสิเน้นให้เบิ่งก่อนบ่ว่าเบิ่งลูกสาวเพิ่นดู มันบ่อยู่ซื่อๆมันบ่ค่อยได้ออกคอกที่หน้าเลยนะ
อืม ครับ
เมื่อไหร่เบิ่งมันห่าวแท้เด้ <laughs> ปลากล้วยตัวนี้แม่หางมันงามแท้ครับพุ่นเบิ่ง ผสมไปแล้วเด้อครับห้าเดือน เบิ่งดูครับเบิ่งหลังดูพุ่น นี่ครับหลังปลาคอคอปลาเค็งบ่อหน้าเพิ่นเอิ้น เต็มจูรูเลย หางหนายาวครับยาวพร้อมเลยตัวนี้ ยาวยาว แต่ว่าราคาในใจเพิ่นอยากได้เท่าใดเนาะนี่หน้าตัวนี้เนาะมันบ่ ห่างใดค่อยมาโทรมาสอบถามแล้วเอาเนาะ
ครับ
นี่ครับเบิ่งหน้าคักๆดูคุณ เราไปขังไว้ทางไหนพุ่นเด้ครับบ่ให้ผู้ใดเห็นจากเทียแม่ ไปขังไว้หลังบ้านบ่ครับมีควายงามปานนี้เอาไว้หลังบ้าน ถุงร้อยสี่สิบห้าพุ่นเด้ครับนี่เบิ่งเอา ผสมแล้วห้าเดือนแล้ว มันเรียนคุ้มเจ้าเหลือตาพุ่นน่ะ ไปถ่ายลูกคักๆอยู่นี่
ลูกอ้วนดีดี ลูกอะ
เอออ้วนดีมันต้องบ่อยู่ซื่อๆนี่มันแล่นดูโพด เบิ่งแม่เพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งสายอ่างบ่พี่น้อง
สายอ้างละแม่มันนะ
ลูกลูกแรกลูกสองในท้องครับพุ่น พุ่นน่ะครับเบิ่งลูกตัวแรกดูพี่น้อง นี่ลูกสาวครับยางงามอ้วนเต็มจุลูคือกัน บางคนไปใกล้มันสิเรียนอีกบ่ล่าหลบเป็นมวยบ่ <laughs> มันไปอยู่ซื่อๆ โอ้มันก็กินดีแต่เบิ่งเนี่ยหนังมันลวกว่ะ อืม มันเป็นเปรี้ยวอีหยังกันนี่เปรี้ยวมาได้เกิดบ่
เนี่ย เบอร์โทรติ
เนี่ยเบิ่งดูพุ่นนะ
บอกเขาเดี๋ยวเราจะถามหรอก
เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าห้าแล้ว
พุ่นนะหัวตาเจ้าของแล้ว
ศูนย์เก้าห้าสามศูนย์หนึ่ง
ครับ
สี่แปดห้าเก้า
โอ้โห บอกเบอร์โทรแล้ว
นี่
ซื้อจังไหน
ขายแม่นรถเป็นแบบตา
เหรอ
ซื้อจังไหนเจ้าน่ะ
ตะวี
ตาวีเนาะ
บ้านกุดศรีภูมิ
เออ
บ่บ่เปิดราคาให้เพิ่นโลดตายเพิ่นชมอย่างไง
อยู่ อยู่หน้าโรงเรียนนี่เด้อ
เนี่ยโอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องครับพุ่นน่ะ
เอาวันนั้นเห็นคักทั้งยืนเนื้ออยู่วันน่ะเมีย
นี่แล้ว ห้ามเล่น
ผาฟันผาฟันลูกเจ้าสัน
น้องฟ้าฝัน เบิ่งดูเบิ่งอีหลายดื้อหลายแม่เว้ยมึนอีหลีเนาะมึงนี่เนาะพุ่นน่ะ โอ้เบิ่งความอ้วนดูพี่น้อง มันใหญ่ที่ทอแม่เราเด้เนี่ยมันสูงเท่าใดแล้วข้างหน้าตัวนี้นี่
ตัวนี้มันสูงร้อยยี่สิบแล้ว
ร้อยสาวเราเด้เนี่ยปาดควายเจ็ดแปดเดือนสูงร้อยสาวเราเลย <laughs> ใกล้ที่ทอแม่เราเด้แม่ร้อยสี่สิบห้าเบิ่งทางนี้สูงกว่าแม่พุ่นเด้พี่น้อง มันต้องเบิ่งธรรมชาติครับนี่บ่ต้องนั่ง มีแนวโน้มว่าสิใหญ่คือแม่คือกันละเนาะใหญ่กว่าแม่พุ่นละนี่ มันบ่ตา
เอาท้ายๆมันทุกคนอ่ะ
พุ่นน่ะ <laughs> ยืนเฮียงกันแม่กับลูกเอาครับเบิ่งดู ให้แม่ได้ลูกได้สิเต็มก็กันแม่กับลูกกับพุ่นน่ะ แม่ก็เต็มลูกก็เต็ม หางก็ลาม แต่ว่าหางลูกบ่ลามคือแม่เนาะตาเนาะ แม่ลามกอแม่นบ่ น่ะเบิ่งครับเบิ่งไทยในโฮมสมสาเด้อนี่พี่น้อง <laughs> เราบ่ค่อยเอาออกคอกจากเทียมันเลยห่าวครับ อู้ลูกมันแม่ ในใจลึกๆเราอยากเปิดผลได้พี่น้องคันมักเดียวหรือมักแม่ลูกก็ค่อยหลังไม้เว้ากันตามเบอร์โทรที่เราบอกแหละครับนี่ ว่าแม่ลูกก็สิยานมแล้วล่ะซ้อมเบิ่งอ่ะ เห็นบ่ตาเซานมแล้วติ เห็นบ่น่ะ เซาแล้วนี่พี่น้องเซาแล้วเราสนเขาไว้แล้ว เซานมแล้วยานมแล้วครับ หันจากได้ก็ร้องมาเกินเราเด้อครับจีบเราเอาพี่น้องครับนี่คาเรา
บ่ได้บ่ได้ยกคอมันขึ้นเนาะ
คาเราแยกแม่แยกลูกได้หุ่นนะเบิ้งหุ่นครับเบิ้งดู โอ้
มันบ่ได้ยกคอมันขึ้น
ยขอลูกแม่ บ่ธรรมดาได้พี่น้องเนี่ยมันสิใหญ่ไปหน้าอยู่เด้ครับลูกเพิ่นนี่ ขอมันตันแต่น้อยไหมครับผมเบิ่งแม่เพิ่นดู อัตลักษณ์แม่เพิ่นเห็นบ่ หน้าเพิ่นนี่เพิ่น ผูกเส้นหลักไว้เลยครับเจ้าของโลคาพอดีพี่น้อง <laughs> ผมผมพาแล้วออกไปออกมาแต่ในบ้าน <laughs> แล้วก็เป็นชลาเนี่ยเราครับแล้วเกี่ยวหญ้าบ่ไหวพี่น้องลองมาจีบแล้วโหลดครับนี่ ให้ราคาเท่าใดกันเราพอใจเรานำขายแท้แน่นอน เดี๋ยวตอนนี้เราว่าให้โชว์ให้เพิ่นเบิ่งก่อนค่ะมีคนมักพะนะครับ ผมก็เลยได้จะโชว์พอเบิ่งหน้าเพิ่นดู ขนาดโชว์ได้เนี่ยครับเราไปท้าน้ำมันเข่าตอนใดวู้พี่น้องเบิ่งบุญ <laughs> จุงออกมาจากคอกเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยคุณน่ะเบิ่งหนังเพิ่นหนาดีบ่ครับ ควายตัวนี้เคยเข้าสนามพุ่นเด้อครับนี่ แล้วว่าเราไปเข้าสนามโคราชได้รางวัลชมเชยมาอยู่
มันสันปะบูแล้วเนี่ย
สันปลาบูคอปลาเค็งบ่ หลังปลาคอคอปลาเค็งยังเพิ่นว่าบ่พี่น้องพุ่นเอามาเลี้ยเสาปูนอีกแล้ว <laughs> พุ่น สิมาเลี้ยฮอดกล้องแหมพี่น้อง นี่ครับเบิ่งมันบ่มีตำหนิอีหยังหนูได้ควายแล้วพี่น้องคันอยากได้แท้ๆก็โทรมาโหลดครับตามในคลิปล่ะ เพราะว่าผมร้องเกินราคาแล้วเราก็บ่ปาก เราอยากรู้สองต่อสองกับคนที่อยากได้ไหมครับ นี่เบิ่งเบิ่งความยาวดูความยาวบ่ โอ้ยไว้ตัวนี้แหม่พี่น้อง พูดนะครับเบิ่ง ลูกขึ้นมาแล้ว ใหญ่ยาวครับควายสาวเพิ่งได้ลูกตัวเดียว ลูกก็บ่ธรรมดาเด้ ลูกก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่ยาวอัดลาดเลย นี่ก็ได้ห้าเดือนอีกแล้วเด้ครับลูกนี่ก็ได้พุ่น เพิ่งเพิ่นยืนดูกว่าครับ สง่างามตามควายงามล่ะครับนี่ ควายงามก็งามทุกอริยาบถ ว่าครับเบิ่งเอา เบอร์โทรเราบอกไว้แล้วเด้อพี่น้องในคลิปนั่นละบ้านเรือครับพิกัดบ้านเรือตำบลกุดยมเด้อพี่น้องอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ผมมาสอบถามได้ครับ แต่ว่าก็ต้องเว้ากับเราแห้งๆเด้อพี่น้องผู้ใดโทรมาหาเราอะครับ เราปีนี้เราหูบ่ดีแท้แน่นอนครับเว้าบ่ค่อยได้ยินปานใด ผมก็เลยได้ให้หน้าเรามาเว้าเป็นล่ามให้ แล้วผมก็ได้เว้าเองผู้เดียวจังซี่ล่ะนี่นี่ เพราะว่ามาทางนี้เนี่ยบ่อึดแต่ควายงามครับได้ไทยบักหลายแต่พี่น้อง ยังต่อคิวอีกหลายฟาร์มอยู่เลยครับมื้อนี้ก็ทยอยทยอยลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งล่ะครับนี่ นี่ตายังมาทั้งพี่ตาอืม ว่าครับเบิ่งดู เบิ่งทั้งหน้าคักๆนี่หล่ามันมึนนี่มันไปไทยทั้งหน้าดีบันได <laughs> ก็เลยได้มุมบ่สวยบันไดนี่ ผู้หนังครับเบิ่งเอา แม่ลูกคู่งาม ควายงามคู่แม่ลูกครับ ไปอีกแล้วหุ่นไปอีกแล้ว โอ้ใหญ่แห่พี่น้อง ใหญ่ใหญ่ยักษ์เลย ว่า ใหญ่บ่ครับ ลูกกับแม่ <laughs> แม่ก็ห่วงเหลียวหาแต่ลูกเอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ละครับนี่ผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรมาสอบถามตามเบอร์ที่เราบอกในคลิปเด้อพี่น้องครับนี่ เพราะว่าควายเราก็อยากกลับบ้านเราผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ